พัมพรัมพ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 ามรัมพัมพาม d-cp02 มาแล้วนะครับ ทีมงาน <laughs> อย่าเพิ่งเหนื่อยออกนะครับวันนี้โอ้นี่ส่ง แบบยกบล็อกกันไปแล้วแบบสุดยอดแห่งความกระจุย มันเน่ ให้ดูความงดงามกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามา ระเบิดตั้นกันนะครับนี่คลิปนี้ระเบิดตั้น นี่ให้ดูความสวยงาม เป็นยังไงล่ะ นี่ เรามีคาตันนี่ใคร เขาให้เซตติ้งมาแถม เดี๋ยวเราดูความงามทีหลังเรามา โฟกัสเจ้านี้กันดีกว่า d-cp02 มาแล้วนะครับ นี่ ด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไงนี่ มาเรามาดูกันดีกว่าว่า โอเคเดี๋ยวเราพร้อมรีวิวไปเลยนี่สุดหล่อทั้งสองนี่โดนแน่นอน มาลุยกันเลยดีกว่า ขออนุญาตมูฟ ลูกพี่ออกมานี่ มาดูจังๆกันเลย บล็อกแรกเราก็จะเก็บรายละเอียดกันหน่อยนะครับส่วนว่าต่อไปเราก็จะลุย
เราลืมบอกรายละเอียดเปล่าว่าการสุ่มไม่มีอะไรบ้าง
แล้ว นะ ได้
เรียลิตี้พิเศษนะครับ
ครับผม มาบล็อกแรกกันเลย บล็อกแรกเราจะลง detail กันหน่อย ปั๊บกลับมา นี่ในบล็อกก็จะมีนี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไล่ลาย
เป็นลายของ
หัวคอมมอนไร้ลายครับ
หัว common นี่เป็นอะไร มาดูกันดีกว่ามีอะไร ของสีเหลือง แดง ข้ามเร็วๆนะครับขอบอกเป็นสีแล้วก็ ตัวนี้ของอีก3สีที่เหลือก็คือน้ำเงินเทาแล้วก็เขียวนี่จะเป็น
โอ้โห
promo เอาเก็บได้เหมือนกันด้วยนี่หว่าคนละเกรดกัน โอเค มาดูว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวลุยเลยดีกว่า ฝั่งใครฝั่งซ้าย
ไม่ได้
ใครฝั่งขวา
ผมอะไร
มา <laughs> มาลุยฝั่งซ้ายฝั่งขวา
กดถ่ายยังครับ
ถ่ายแล้วเฮ้ยเอาจริง <laughs> เดี๋ยวออกมารีวิวกันเลย
โกโจวะ
มาเดี๋ยวมึง
คนโจเรลิตี้พิเศษครับ
เออ
นี่เปิดได้เลยครับ
เฮ้ยตัวนี้เก่งนี่ว่ะใช่ป่ะเฮ้ย SP ด้วย SP ด้วย
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะโชว์ในกล้องดิ
สวารูโด
เวลลิน่าเอล
โอใกล้เกินไปเปล่า
นี
กา
่
เวลิน่าเอลกา
เวน่าเอลกาเสริมสายไหนอะ
เสริมโอเวอร์เดส
ขอเรส
โอเวอร์เดรสทำอะไรได้ครับดู
เนวาน่า
skill เลย
เก่งมากครับ
คิว
skill แรกนะครับโอเวอร์เดสนะครับโอเวอร์เดสกับทิกสตาร์ตามปกติมี skill auto อยู่มือนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ทิกสตาร์ไอตัวเกสูตรลูกไข่เราตีนะครับโจมตี
เรียกอะไรแยกไงมั่ง
ละเอียดดีเนี่ย
vanguard ด้วย
เรียงไม่เรียงสี
ถ้า van เป็นเนวาน่าครับถอด soul 2โอเวอร์เดสมันลง ทับทิปตาที่อยู่ในช่อง rear แล้วก็ stand แล้วก็ counter charge หนึ่ง
อ๋อ
นี่แล้วก็ดีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้ skill เป็น con ในช่อง rear แล้วช่อง guardian ถ้ามันอยู่ในสภาพ overdress มันจะบวกพลังหมื่นแล้วบวก shield หมื่นด้วย
โอ้โห
เป็น shield 15,000
อย่างแจ่ม
นี่ครับดีถ่ายทิ้งก่อน
แล้วก็
เออก็แค่นั้นเอง
<laughs> เจอหน้าอีกทิ้ง
ตัวเด็ดของบูธ
อันนี้คือเรียงไงครับ
แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับ
สี
คนที่จะเหลี่ยมคอทิกตาในช่องการ์ดแล้วปลายนี่ไปเดทไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่
ครับ
ไม่ได้ไม่
ได้
ต้องบอกแล้วไม่ได้นะครับ
ได้ไม่ได้ ก็มัน Trickstar มัน overdress ได้แค่ช่อง rear ไม่ใช่เหรอมันก็ระบุนะ
เผื่อมีคนเหลี่ยม
อ๋อเผื่อคนงง
ตัวเด็ด
<laughs>
ตัวเด็ดตัวเด็ด
ตัวเก่งตัวเก่ง
เอาเนี่ยต้อง
ตัวนั้นตัวเก่ง
ไหนของน้ำเงินบ้างน้ำเงินบ้าง
นี่ครับ อันนี้ของสายบูธนะครับ
ชึบ
ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนนี่
ตัวเด็ดมาก
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะต้องอ่านชื่อก่อน
ลูกพี่ผมยาว ชื่อ
เดียโบลอสแจ็คแบ็คเกอร์เลนาร์ด
อาจารย์บอก
ขอสมัครอธิบายง่ายๆเลยคือเวลาตีมันจะตีทางแถวครับ
ตีทั้งแถว
เก่งมาก
ตีแถวแถวไงแถวตั้งแถวนอน
แถวแนวตั้งครับ
แถวตั้ง
แนวตั้ง
ใช่
แถวตั้งครับแล้วก็
โอเค
ใช่
ถ้าตีฮิตจะได้ soul charge หนึ่ง
ถ้าเกิดตีฮิตหน้าฮิตหลังอะ
สองตัวได้สอง
มันจะถือ
ติดสองตัวโอ้โห
soul
เออ
แสบเหลือเกิน
แล้วก็ สามารถโดดตัวใน soul ออกตรงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ได้ด้วย
ถ้าฮิต
ถ้ามันฮิตครับใช่ครับ
ใช่
ถ้าฮิต
เท่ากับว่า
แต่ว่า van ต้องเป็น boost นะกดตอนเกรดสอง
ต้องเป็น boost ใช่
แล้วก็ติด
ไม่ได้
ไฟนอลเหรอ
พลังอึดด้วยป่ะ
ใช่ต้องติดครับ
ต้องติดสถานะ
ติดอึดด้วยนะติดพลังอึด
ไม่ต้องนะไอเทคตีฮิตไม่ต้องติด
ตีฮิตไม่ต้องติด
นี่ไม่ต้อง
ใช่
อ๋อ
แต่ไอเทคตีต้องแถวติด
เดี๋ยวนะโอเค โอเค
ตัวเก่งตัวเก่ง
ไหนสีอื่นมีตัวอะไรเก่งอีกมา
ไอ้พวกนี้นับไหม
เฮ้ยเดี๋ยวดิตัวนี้เดี๋ยวเรามาบอกทีเดียว
อ๋อ
เอาจริงมีตัวเก่งอยู่ตัวหนึ่งแต่มัน
เพราะเหมือนกัน
นี่
เก่งอยู่พรีเมียม
ตัวไหน
อุ้ย ตัวนี้ก็พอใช้ได้ครับผม
ฮะ
เอพีด้วย
ไม่เรียกว่าเก่งมากแล้วกันแต่ว่าพอใช้ได้
ไหนดูหน่อยดูหน่อยพอใช้ได้ไหมฮะแต่สวยนะ เป็น SP ซะด้วย
โอเคครับ ใช่แต่สวยจริงของพวกไงมันสวยอยู่แล้ว
อ่ะ ดูความสามารถกันหน่อยดีกว่า
เจ้าหญิงสงครามแห่งแสงออโรรา
เทคคอน ง่ายๆนะครับถ้าคู่แข่งมีคุก2ใบมากกว่ามันบวก 5,000 แล้วก็เมื่อเทคนี้ครับมันต้องอยู่แถวหน้าเท่านั้นนะครับเมื่อมีการ์ดออกจากคุกการที่ออกมาจะลบ 5,000
อ๋
จนจบ turn ด้วยนะ
จนจบเธอนะ
อ โอ้โห
และนับต่อตัวนะหมายถึงว่าออกจากคุกมา2ตัวเงี้ยออกพร้อมกันด้วยเทค
ถ้ามี 2 ตัว
counter blast อ่ะมันก็จะยังลบ 5,000 2ตัวอยู่
โอ้โห
เก่งเก่งจริง
แล้วมันสามารถยืน2ฝั่งได้มันก็จะลบ 10,000 ต่อตัวที่ลบออกมา
มา
แล้วเล่นนี่เคยยืนสองฝั่งแล้วไหม
ไม่เคยยิงครับยิงทิ้งก่อน
เขียวเขียวเขียวอยู่ไหนครับเขียวสู้หน่อย
เขียว
ตัวไหนแจ่ม
มายังอะ ตัวนั้นผมอะ
เจอยังไง
มายังมาล่าหัว นั่นแหละ ตัวนี้ผมบอกบุญแล้วกันว่าใช้ยาวจนปัจจุบันเลยตัวนี้
อ๋อ นี่ครับ
ชุบใช้ยาวจนปัจจุบันของญี่ปุ่นตอนนี้
หุยหุยหุย ฟอยสวยด้วยนะ
เก่งมาก มาล่าหัว skill มันบอกว่าในช่องเรียนครับถ้าเคย เล่นออเดอร์เทอร์นี้มันบวก 5,000 เป็นตัว G13 มันตี van เข้าแล้วก็เมื่อมันลง rear จากที่ไหนก็ได้ลดค่า cost ในการเล่นออเดอร์หรือด้วยเล่นออเดอร์ด้วยการประสานเวทครั้งถัดไปใน turn นี้จะลด1 counter blast ใช่ก็คือจะประหยัด blast ขึ้นแหละทีนี้
นี่มาล่าหัว
ใช่
เราก็ใช้เทคแวนครับชุบตัวนี้ออกมาเราก็ลดคอร์สอีกหนึ่ง
ใช่แล้วเราไปประสานเวท
อ้าวส่งประกวดต่อไปสีเหลือง
สีเหลืองตัวเก่ง
โอเวอร์ลอดไหมหรือว่าไง
สีเหลืองส่งประกวด
โอเวอร์ลอดไหม
สีเหลืองนี่น่าจะแฟนทอมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณลืมสีเขียวตัวเก่งอีกตัวได้ไงครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
อะไรครับ
เราให้
มันแมกโนเลียไม่สนหรอก
เอาเสียก่อนครับหรือว่าแกะเสร็จก่อน
นี่ไงตัวนี้ตัวหล่อ
ช็อป
อ๋อ
ได้ข่าวว่า
โอ้ยตัวนี้อยู่หน้ากล่องด้วยนี่ใช่ไหม
ลูก แต่ลูกพี่หล่อเองได้ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงกล้องมันไหลลงเรื่อยๆ ให้ดูความหล่อนี่
ทำอะไรได้
เออนั่นเด็ก
<laughs> ในช่อง rear เป็น text con นะครับถ้าเราเคย persona ride ใน turn นี้มันจะ boost ได้
ว้าว
ก็คือมันจะมีความสามารถ boost นั่นแหละแล้วก็
ว้าว
auto ในช่อง rear แถวหลังนะครับติด once per turn เมื่อมันมีเห็นเพื่อน stand ด้วยความสามารถการ์ดมันจะ stand ด้วย
ว้าว
เอ้ยเก่งอยู่นะ
เก่ง
เพราะว่ามันอ๋อแต่มันต้องยืนแถวหลังนี่หว่าลืมโอเคโอเค
แต่ไม่ ใช่มันต้องอยู่แค่ละ
อ้าวก็เกรด3บูทได้อะ
เฉยๆแล้ว ครับ
โอ้สบายสองครับห้าคอร์ส
ฮะ เนี่ยเก่ง
ไอ soul blast สองเราก็ต้องกด soul blast สองเพื่อ boost อยู่แล้วแหละจริงๆแล้ว
มาอันนี้น้ำจิ้มไปแล้วทีนี้พระเอกของเรามาแล้ว สีแดงครับแรงฤทธิ์ครับพระเอก
อ้าวเมื่อกี้โชว์ตัวเดียวเหรออันนั้นคือตัวเด็ดสุดแล้วเหรอ
ฮะ อะไรอะยังไม่เด็ดสุดนี่มีเด็ดมีเด็ดอีกนี่สีแดงนี่ไงเด็ดนี่
ไม่มาถึงสีเหลืองอะนะ
สีเหลือง
แฟนทอมนี่ยังไม่ได้โชว์เลยนะ
ยังไงเดี๋ยวจะต่อที่ต่อ เมื่อกี้เปิดไม่ออกครับเปิดไม่ออกครับ
<laughs> อ๋อ ดาโกนิกโอเวอร์ดอด
อ้าว นี่มาละเฮ้ย
เทคในทั้งในช่อง van และช่อง rear เป็น text con ด้วย
โห
นี่คือร่างแรกของเขา
พอเวลามันตี rear เนี่ยคู่แข่ง call การ์ดยกมือลง guardian ไม่ได้ไอ้เหี้ยเอามาทำอะไรเนี่ยเทคเนี่ย
ฮะ มาทำอะไรเนี่ย
เอามาใช้เทคล่างครับเป็น text ในช่อง van auto ติด once per turn พอเรามาตีฮิตความหนึ่งทิ้งมือหนึ่งลุกแล้วลดได้หนึ่ง ก็คือตีฮิตชัวร์
เอ๊ะขอเสริมนิดนึงครับพี่ต้า
พวกปลา บิดออเดอร์
ทำไมขอบเขาเหมือนมีความคุ้นๆเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ย
Encounter card ครับผมเป็นการ์ดจากยุค
เคาน์เตอร์การ์ด
3,000 ปีที่แล้ว ในดาวเคนะครับไม่ใช่โลกเรานะ
แล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคือเขามีนี่เขามี สัญลักษณ์แคนด้วย
ใช่ครับ
ต่อไป
นี่คือร่างแรกครับ
นี่คือร่างแรกของ Overlord ที่
รอกันอีกรออีกเยอะๆครับน่าจะมีอีกเยอะครับโอเวอร์ลอด
เดี๋ยวนะ
โอ้เรามีสองร่างครับตอนนี้ที่โผล่ออกมา
SP แยกไปด้วยสิน้องน้องไม่แยก SP ใช่ไหมไม่เป็นไร ต่อไปดูสี
เอาสีแดงหมดเลยไหม
มาเมื่อกี้ใครเรียกแฟนทอมบัตเตอร์ เฮ้ยบัตเตอร์ดาร์กว่ะหล่อว่ะ <laughs> นี่
เขาแหวกคู่กันครับสองคน
เขามาด้วยกันให้ดูบัตเตอร์ดาร์กก่อนบัตเตอร์ดาร์กเหมือนเดิมนะ
เขาเป็นไลท์เด็กกัน
นี่ให้ดูบัตเตอร์ดาร์กก่อน มันหล่อเท่มากเลยนะ อันนี้คือ encounter ที่ขอบบนๆนี่
ของเทวะกับเป็นตัวพันนิเชอร์
เท่สวย
ถ้าหลังจากไม่มีแต่มีรัน
มา ดูแฟนทอมบัตเตอร์
การ์ดและมันชื่อของเทวะ
สวยครับอ้าว skill เป็นไงพี่อุ้ม
เทครับเมื่อเข้าช่อง van นะครับเลือกการ์ดที่มีคำว่า Buster จากไอโซไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear ครับมันก็จะเป็น ride line ของมันจะเป็น Buster เกต1 Buster เกต2เราเลือกได้ว่าจงตัวไหน แล้วก็ text act ครับ counter blast 1 retire rear guard ตัวเอง3ใบ เลือก rear guard คู่แข่งไม่เกิน2ใบ retire แล้วก็อยู่นี้บวกหมื่นบวกคี
แอคจัดเลย นี่ มา สีเขียวทีเด็ดมีอีกตัวนี้นะเป็นสายแมกโนเลีย
โนเรีย
แต่ว่าเดี๋ยวเราแถมมีใบ มีคนบอกบุญมาว่าเก่ง อ่ะเริ่มจากที่ นี่ก่อน นกยูงหรือเอ๊ะหมาใช่ป่ะ
หมา
จิ้งจอก
จิ้งจอกเอาเข้ามาอ๋อจิ้งจอกเก้าหางกี่ห้าหาง
ห้าหาง ห้า
ทำอะไรได้เออนี่ตรงนี้
ไม่รู้ครับ
ไหน
เมื่ออยู่นี้ลงบนช่อง rear guard ถ้า vanguard เป็นแมกโนเลีย soul blast หนึ่งเลือก rear guard หนึ่งใบ อยู่นี้จนจบ turn unit นั้นสามารถโจมตีจากแถวหลังได้และได้รับ5,000แล้วก็ช่อง
อืม
rear guard มาไป turn เมื่ออยู่นี้ถูกเลือกด้วยความสามารถของ vanguard จะได้รับอีก5,000
ปกติแมกโนเลียจะบวก5มันจะบวกตัวเองอีก5 เป็นบวก10,000
โอ้โห
ว้าวเก่งมาก
แล้วก็ตัวนี้เขาว่าเก่งกันนะ
สามัญประจำแมกโนเลียครับ
อุ้ย ผมจะบอกว่าใช้ยาวนะใบนี้ บอกบุญบอกบุญบอกบุญอีกแล้ว
บอกบุญใช้ยาวบอกบุญมาแล้วทำอะไรได้นะ
เทคนะครับง่ายๆครับ counter blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้นะครับทิ้งการ์ดจากกองการ์ดตัวเอง3ใบ top กองนะครับ แล้วก็เลือกการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของเรา1ใบ จากช่อง drop นะครับ call ลงช่อง rear ถ้า vanguard คุณเป็นราชาพงไพแมกโนเลียนะครับจะ call ไม่เกิน2ใบแทน
โอ้โหแห่กระจายอะตรงเนี้ย
อืม อันนี้นะเป็นออเดอร์แล้วเป็นเกรดศูนย์ด้วย
แห่ยับอะแห่ยับอะ
แหกต้นเกมได้ไหม
อะไรครับ
อยากแหกต้นเกมได้ไหม
ถ้าโม top กองดีก็โอเคครับ
อย่าลืม
ใช้บาสนะ
จัดไป ต่อไป
ใช่ครับแต่ว่าใช้ยาวครับใบนี้ยืนยันเลย
สีเทา
จากปากพี่ต้าเอง อะไร
ไปเดี๋ยวไปดูสีน้ำเงินหน่อย น้ำเงินมีเฮ้ย ใบเนี้ยอ้าวออเดอร์นี่ว่ะเห็นมันแก๊งเลยทำอะไรได้ว่ะ
<coughs> ใบนี้นะครับก็คือ ใช้ได้ก็คือ counter blast หนึ่งเล่นการ์ดใบนี้จั่วหนึ่งเลือกมือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ครับจากนั้นถ้าอยู่ในสถานะพลังบุกโชยใจแถวหน้าทั้งหมดบวก10,000จะจบ turn ครับ
อืม
เป็น persona เทียมของบูธ
persona เทียมแหม ไปเรียก persona เทียม เจ๋งไปเลยพูดถึงสีน้ำเงินครับพี่บูธเรา เน่ มันคือคุ้มพลังแห่งสีน้ำเงิน
ผมขอได้ไหมอ่ะใบเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ผมขอได้ป่ะผมขอได้ป่ะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวผม
ขออะไรขออะไร
ขอแค่พลังข้างล่างก็ได้ได้ป่ะเดี๋ยวตัดเอา
ข อแค่อ้าว อะไรเนี่ย
<laughs> มันสวยนะ
นี่ครับด้านบนนี่ด้านบนเขามีแบบ ประกาย พี่บรูซแล้วนะครับนี่เป็น art ที่ แคลมวาดนะครับเป็น art พิเศษ
art แบบบัดดี้ไฟอะ art แบบเนี้ย
เปิดได้ใบเดียวยังเหลืออีกแบบนึงครับ
คนยืนคู่บัดดี้อะ
นี่เปิด
มีสองแบบครับ
มีสองแบบใช่ไหมอีกตัวเป็นอะไรนะ
ใช่
อีกตัวเป็นบาสติออนครับ
เป็นบาเตียน
บาเตียนยังไม่มานี่ไง
บาซิออนขอโทษครับภาษาการเรียกบาเตียน
บาเทียอน
<laughs> ไม่ใช่บาติออนบาติออน
ภาษาบ้านเรียกบาเตียนนะ นี่นะครับ ขุมพลัง Energize เฮ้ยใช่ตรงนี้นะดูนี่ ลายเขาบอกว่านี่โดยแคมป์นี่รวมนี้
สรุปให้ผมไหมอันนี้
ไม่ได้
นี่คือจะเอาให้ได้
นี่จะเอาให้ได้ มา
ผมเล่นบูธนะ
โอเคของเจ๋งๆเรามาแนะนำแล้วก็พิเศษไม่ให้พิเศษดิของที่มาใหม่ชุดนี้ก็คือ
เป็นฟอนต์
front trigger
ฟอนต์มีเทคครับ
มี front มีเทคมี
ทุกสีมีหมดเลย
ทุกสีมีหมดเลยทำอะไรได้
ก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามไปเกรด3ครับตัว unit นี้ครับจะบวกอีกชิวอีก5,000
อ๋อเป็นก็ไปชิว20,000ง่ายๆเลย
ของแจมของดี
ซึ่งทุกสีบังคับใส่นะครับเท่าที่ลองทำมาแล้วเฮ้ยลองเล่นมาแล้ว
อืม
ยังไงก็ต้องใส่นะครับสำคัญมาก
ไม่ใส่ไม่ใส่
มาเดี๋ยวเราจะมา
สี่ใบบนสุดอะ
เดี๋ยวระหว่างรอสรุป เดี๋ยวจะมาสรุปยอดนะครับว่าเมื่อกี้ที่แกะกันมามีอะไรออกมาบ้าง เดี๋ยวขอพอดพักไปก่อนนิดนึงนะครับ สรุปมานะครับ นี่ สำหรับบล็อกแรกที่เมื่อกี้นะครับ ที่เปิดมา
เว้ย
มี
SP เราได้มาทั้งหมด
5 ใบ
5 ใบ มีซ้ำสีไหม
ไหนดู มี
มีแดงมีแดงซ้ำกัน
ให้เขาดูดิว่ามีอะไรบ้าง
คือตัวแรกนี่เป็น
สติ๊กเกอร์
นี่เป็นฟอนต์ของ
นูนด้วยนะอันนี้
ใช่ อุ้ย ดูได้ไหมเนี่ย
ได้
เซนเซอร์อ๋อ
ดูได้
น้ำเงินนะครับ
แจกที่คนใด อันนี้ถูกทิ้งยัดโซ
โอ
มันถูกทิ้งแล้วก็ไปที่อื่น
้ ไหน ทำอะไรได้นะไหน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 มันเอาสักหน่อยดิ
เมื่อมันถูกทิ้งใน turn เรานะเป็น text auto คุณสามารถเอามันเข้า soul ได้เอาไปเล่นกับ Overlord ก็ได้
ไม่เอาครับไปทิ้งอย่างเงี้ย
เอาไปเล่นกับโอเวอร์เดทก็มี
นี่คนสวยคนสวยอ่านไปแล้ว แล้วก็สุดหล่ออ่านไปแล้ว โอเค ก็คือ
เฮ้ยวีน่า
นี่คือ 5 ใบของบล็อกแรกเดี๋ยวเราจะมาดูบล็อกต่อไปกันครับ เดี๋ยวขออนุญาต pause อีกรอบหนึ่งแล้วก็เราจะลุยกันยาวๆอ๋อเดี๋ยวอันดับแรกเลยพอครบ4บล็อกเราจะดูว่าจัดได้ไหมครบ complete ไหมอ่ะมาเจอที่4บล็อกครับ
1 2 3
อ้าวกลับมาดูกันนะครับ
แล้ว
นี่หลังจาก
เขาอายุเยอะแล้วด้วย
ครบ4บล็อกนี่
เขาอายุเยอะแล้ว
อันนี้เป็นของสีแดงนะครับ4บล็อกได้ complete แล้ว1ชุดเย้ ในสุดบล็อกนี้ก็ทำสำเร็จนะครับ ก็มีตัวที่ได้4เป๊ะๆเลยก็คือ
โอเวอร์ลอด
Overlord สุดหล่อนะครับ ส่วนตัวอื่นอันนี้เกินมานิดหน่อยบางตัวอย่างเช่น ฟอนต์ได้มา5 เกิน 5ด้วย
ได้มา 6 มั้ง
มีตัวเกียร์2นี่ได้มา 5บางตัวก็เป็นบางตัวก็เกินนิดหน่อยแต่ว่า4บล็อกในสุด4บล็อกเราก็ทำ
ใช่ครับ
complete ได้แล้วอ่ะเรามาดูกันต่อครับเดี๋ยวว่า พอครบ1ตั้นแล้ว SP อะไรจะออกยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ นี่สรุปแล้วเดี๋ยวเราทยอยมาให้ดูเรื่อยๆโอ้โอ้โอ้ใครเปิดได้วะ
แล้วทำไมผม
เป้
เป้ เน่ บาสเตียน
สวยมาก
นี่โหเป็นประกายไม่อยากจะคุย
สวยมาก
โอ้ขออนุญาตครับ ใส่ซองก่อนใส่ซองก่อน
เพื่อความปลอดภัย
เทา
อ้าวมาแล้วนี่
เทาแดงเหลืองเทา
โอ้ ย
ก็สวยไว้อันที่เรา
ไม่ได้เอามาอยู่ต้องอยู่คู่กันละ
สวย
เออต้องยืนคู่กัน
ต้อง อยู่คู่กันโอเค
คู่กี่
ออกครบแล้ว
นี่ครับ
2 ใบ
ภารกิจเราสำเร็จแล้ว
เฮ้ยลืมดูเรื่อง FT
ปิดคลิปได้
เฮ้ยเดี๋ยวยังกลับมาไม่ได้ <laughs> เรายังกลับมาเราต้องแยกกันต่อ
เทา
เอ๊ะ
แดงเขียว
อ่ะ โอเคเดี๋ยวไปอันนี้เดี๋ยวไปโชว์ที่ไลฟ์บ้างโชว์ที่ไลฟ์บ้างอันนี้เห็นแล้วนะโอ้ยสวยมาก
ได้ FT หนึ่งอ่ะ
มันมีเป็นไม่เน่นเป็นประกายอ่ะมันทำฟอยล์สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเด้งไม่ได้ ได้กี่บาทอะ
อ่ะเราเริ่มกันต่อ เดี๋ยวเปิดกันต่อเปิดกันต่อ ว่าเรากลับมาแล้วกับการสรุป SP ทั้งหมดนะครับ นี่เลย40แบบ 40แบบนะครับ ก็1ตั้นบล็อกละ5 1ตั้น1ตั้น60 SP ออก60ใบจากมีทั้งหมด40แบบ อ๋อ
ได้บล็อกละกี่ใบ SP อ่ะ
SP ได้บล็อกละ
บล็อกละ5ครับ
บล็อกละ
บล็อกละ5 1ตั้นก็6พอดีแล้วก็
ถ้าได้ตัวพิเศษหัก SP หรือเปล่า
ไม่หักครับ
ตัวพิเศษไม่กิน SP แล้วก็สรุปตามสีด้วย น้ำเงินจะมีทั้งหมด6แบบ เทา6แบบ สีเหลือง11แบบ เพราะว่ามันมีอะไรนะ encounter ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มาเลยมากกว่าชาวบ้าน รวมทั้งแดงด้วยแดงก็มี11แบบ แล้วก็สุดท้ายเขียว6แบบ
เช่นกัน
ทุกสีจะมีฟอนต์ SP แต่ว่าจำนวน
จำนวนจะไม่เท่ากัน
2นะ
เท่าหนึ่ง
เท่ามี1ครับ
ทำมี1จำนวนนี่คือสุ่มนะครับ แต่ได้ครบโอเค ตามนี้ d-cp02
อย่าเพิ่งแล้วมี SP นะครับ
อะไร
SP ที่เป็นหัว common นะครับ อย่าลืม
ใช่
โกโจไปไหนแล้วเนี่ยโกโจ
นี่โกโจ
ศัตรู
เอ้ย เดี๋ยวปิดท้ายด้วย skill โกโจหน่อยเขาว่าต้องใช้ใช่ป่ะ
ใช้
ใช่
เมื่อโจมตีฮิต
ชาลอนด้วยครับชาลอนด้วย
retire
โอ้โหไงแดม
retire ไง
ชาลอนด้วยเหรอ SP หัว common ชาลอนนี่เมื่อลงสนามบน rear guard ถ้า van มีคำว่า Buster rest อยู่ในนี้ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณถ้าการ์ดใบนั้นเป็นการ์ด unit สามารถ call ลง rear guard ได้เมื่อจบ turn retire แต่ดีเหมือนกันนะเอามาให้
เอาให้
มาให้
แวนกิน
เอามาให้แฟนทอมกรุ๊ปโอเคอ่ะเดี๋ยวสรุป4บล็อกจัด complete ได้ แล้วก็ประการที่ 2 คือ SP ทั้งหมด 40 ใบได้40 แบบ1 carton ได้60 ใบอ่ะแล้วก็ลากันด้วยเท่านี้นะครับ ขอกล่องสวยๆสักกล่อง <laughs> ให้ดูหน้า ให้ดู visual หน่อย โอเค ครับ d-cp02 ระเบิดตั้นวันนี้สำเร็จแล้วตบมือหน่อยแล้วขอบคุณเป้เคนไนท์มาพี่อุ้มพี่ต้ามาช่วยด้วยไปไหนแล้ววะ
ยืนอยู่
ยังอยู่คุยนู้นโอเคขอบคุณทุกน้องทุกคนครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับแวะมานิดหน่อยโอเคขอบคุณมากนะครับเอาไปเจอกันที่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายบ๊ายบายปิ๊งปิ๊งใครสนใจซื้อสินค้าก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือมาหน้าร้านก็ได้ไปแล้ว